สวัสดีค่ะ พ้อกับแม่นุ่ยกับพ่อแหลมทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL นะคะ
ฮะ
พ่อเจ้ามาหยังนี่
มายามปน
เพิ่น
มายามฝนมะนาวสวัสดีครับมะนาวสวัสดีครับยังโอ้ยคือไหวงามแท้วะอืมกินข้าวไปอ่าเอาไปให้ปนอ่าไป
ปนมายามมะนาว นาย เออ เออ ไป
ฮะ
ไม่เดียว
อิหยังก่อว่าหยัง
เรา
เรา <laughs> พูนปนอยู่ทางพี่ปนมาทางพี่แล้ว
เป็นอะไรคะ
คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อ้าวคิดฮอดก็มาหาล่ะเนาะ
โอ้ย
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
กวาดเมี่ยนกวาดเมี่ยน
ลูกสิมาบ่
บ่ละ
อืม
สิเข้าไปในบ้านอยู่
กินข้าวไป
บ่ไปจังไหนมาจังไหน
อ้าวพู้นเอานมมาฝากกับปลามาฝาก
เมียบ้าน
เมียจั่งใดบ่มีรถเมียเมียจั่งใดเขากักตัวเนาะไปก็กักตัวได้หยังกินง่าย
บ่ทันได้มี
อ๋อนี่เอาปลาแดดเดียวมาให้
เจ้าไปกินขนมปัง
บ่ฮอดบ่พ่อใหญ่ลีท่าอยู่พู้นลูก อั่น ลูกทีมหลายคนอยู่ท่ากินอยู่พู้นออกมาหาซื่อซื่อนี่ล่ะว่าบ่ อั่น เวลาว่างว่างก็เลยออกมาหามายามถามข่าวหน่อไม้ฝรั่งมีหน่อหน่อบ่
มีอยู่เจ้าไปกินต้องหันจ่อบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปชมสวนก่อน
ไปพูดไป
ค่ะเอาพ่อตองบ่มาบ่อ๋อมาถามข่าวถามคราวเลาออกมายามเลามามีมามีมาเบิ่งหน่อไม้ฝรั่งเลาเพราะว่าเลาเก็บไปแต่กี้นี่ปลูกก็พอได้กินอยู่เดะล่ะพี่น้องหน่อไม้ฝรั่งโอ๊ะโอ๊ยมดกัดอยู่ทุ่งอยู่ท่าอากาศก็ดีจั่งซี้ล่ะพี่น้องอีพ่อแหลมกับ อั่น มะนาวนี่เห็นกันบ่ได้ดอกมีเรื่องคุยโลดไปทางใดบุไปกับมะนาวแล้วอีพ่อยายผักหวานเจ้าเป็นไปยายผักหวานเจ้าเป็นไปโอ้ยอันนี้แหมใบชะพลูนี่แหมผักอีเลิศโอ๊ยจักหนูสิไปเฮ็ดหยังกินเจ้าคือบ่เก็บไปขายให้ร้านอาหารเขา โอ้ คันคันมดกัด โอ้ จ้ะ ส้มผักอะไร โอ้ย ไม่เอา หนูไม่กิน หนูเหม็น หนูเหม็น หนูไม่กินส้มผักเสี้ยน พ่อแดงหวัดดีค่ะ
มันมันบ่เหม็นเนี่ย
ขุดข่าไปไสนี่ ขุดข่าไปไส เอาไปส่งเขาบ่
ข้าเป็นงานนี่ล่ะ
งานหยัง
มันต้องบุญมาก
ของบ้านไผยาย อยู่หมู่ใด อุ้ย นี่เด็กกล้วยไปห่อข้าวต้มกินได้ไปหยัง
มันหอดใส่หอดมือเลย
สิเอาอยู่นี่ สิเอาอยู่นี่ สิเอาตองพร้อมเด้นี่
เออ แค่ตองใช่
เอาอยู่กล้วยอยู่ป่าตัว
เอาตองไปมกป่าไหม
สิไปห่อข้าวต้มนำจักสิบคน
บ่ เอาตองไปมกป่านั่นไหม
กินข้าวไปเกาะ
หมอเศร้า
ฮะ
มันเศร้า
ว่าหยังพอ
ถ้าเศร้าบ่กิน
โอ้ แต่เช้าบ่กิน
งาน
สิกินยามใด
หรือที่แรง
กิน กินเพลเพิ่นว่า
แรง
เอาบ่ไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัวบ่มื้อนี้ ไสเอาไปผูกไส
เนี่ย
สิไปไสนี่คือพายหนังกะติก
น้ำแข็ง
สิไปซื้อน้ำแข็ง
ครับ
ไปซื้อไส โอ้ แดงไป อ๋อ สิไปซื้อน้ำแข็ง สิไปนำพ่อแดง
บ่ถึงหมด
เลี้ยงงัว
ครับ
อ๋อ แปลเอาเด้อพี่น้อง แม่นุ่ยก็แปลเอาคือกัน <laughs> แม่เรื่องหวัดดีค่ะ โอ้ย อันมันว่างก็เลยออกมาหายาย เอานมมาฝาก เอาปลาแดดเดียวมาฝาก เฮ็ดหยัง แม่เฮ็ดหยัง
ต้นไม้
แก่ไปบักนาวน่ะ อืม โอ้ แพง แพงขนาดเด้อ หนูไปซื้อลูกละห้าบาทพู้น อืม พ่อตัดอัน ตัดเพื่อให้หนูห่อข้าวต้มยังจักสิบคนแหน่เด้อใบตอง บอกพ่อแดงเลาตัดใบตองให้
จังว่าเดี๋ยวผมก็เรียนบักหน้าบักอันสุกผมก็เป็นด้วยเดียวนี่
เออ
ผมก็เป็นปีแรกนี่สุดลำไยก็ผมก็เป็น
ปีได้ อืม แม่บ่ลาดสารเนาะ บ่อึดแต่แนวอยู่แนวกินพี่น้อง ได้กล้วยไปห่อข้าวต้มแล้ว ฮะ ฮะ ยอดผักไทร เออ อีน้องตองไปไส อีน้องตองไปไส
น้องตอง
ว่าเอิ้นนางเฮ็ดหยังอยู่
นอนเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นนี่
มันปิดเทอมแล้ว ว่าอั่นยามเราว่างว่างออกไปเล่นนำยายเถาะซั้นดอก ออกไปถามยายก่อน มื้อใดบุญเพิ่น
มื้อนี้ล่ะ ไปตักบาตร
ตักบาตรบ้าน อยู่แบบนี้ก็ดีเดะเนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ท่าบ่ได้แออัดนำไผ อันนี้เลาปลูกผักหวาน ไสล่ะผักหวานเลา โอ๊ย มันบ่ทันใหญ่อยู่ มันกำลัง อันนี้ เพิ่น เพิ่นปลูกแซมกับต้นแค ป่าผักหวานเพิ่น หาเบิ่งบักนาวก่อนพี่น้อง บ้านหลังเก่าเลาได้ยินข่าวว่า เขาสิสร้างห้องแถวให้คนเช่า โอ้ บักนาวมันบ่ทันมีน้ำ อู้ หน่วยบักใหญ่แต่มันบ่ทัน มันบ่ทันมีน้ำ หน่วยบักนาว โพดโพ บ่ทันมีน้ำดอกพี่น้อง โอ๊ย มดหลายแท้ เพิ่นปลูก ปลูกผักหวานแซม นี่นี่นี่เด้ต้นมัน นี่ ปลูกนำอั่น ปลูกนำอั่น มันต้องมีพี่เลี้ยงเนาะผักหวาน เลาเลยปลูกต้นแคแซม ปลูกแซมต้นแค โอ้ย แต่มันบ่ทันมีน้ำเลยนี่ ไปหาขุดเอาหน่อข่าก่อนพี่น้อง ไปล่ามทางใดบุงัวควายเพิ่น ผู้ใดมาอีกนั่น ลูกชายเพิ่นมาตั่ว ลูกชายกับลูกไผ่เพิ่น ตาดำ ได้ลูกสาวหรือลูกชาย โอ้ย คือบ่หมานแท้ หมานแต่บักผู้พู้นน่ะ
ใช่กล้วยก็ได้แต่กล้วยเถอะ
ควายก็ควายเถิก ลูกก็ลูก ลูกก็มีแต่ลูกเถิก เจ้าขุดไปหยังอีกพ่อ เอาพู้นแม่นเรื่องพอเราเกินไปขุดเอาของเลาอยู่พู้น ฮะ บ่ต้องเอาหลายดอก พ่อแดงเลาขุดข่า หน่อข่าให้ อยู่พู้น อืม โอ้ย คือสิมาช่วงสั้นแท้พ่อ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย เฮ็ดบ่เป็นอย่าไปเฮ็ดเสียของ อืม
โอ้ย
พอดีไปซ้อนห่อข้าวต้มพอดีล่ะ พอพอพอนี่ อันนี้ได้อยู่นี่เก็บให้หนูแหน่ หนูสิเอาไปห่อข้าวต้ม บรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ท่า อยู่ไร่อยู่นา อยู่รั้วอยู่สวน ข่าสาบลาบอยู่ ม่วง โอ้ บักม่วงบักนาวดกดกค่ะบ่ทันใหญ่ อืม เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ คลิปหน้าติดตามก็แล้วกันว่าแม่นุ่ยสิมาหาหยังมาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง เบิ่งแล้วก็กดไลก์กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณทุกแรงใจ อยู่ดีมีแรงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สำบายดีค่ะ